สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโคตรพีคตำรวจล่อซื้อยาบ้านัดรับของข้างโรงพักแต่คนมาส่งคือตำรวจที่ทำงานที่เดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.หนองปริงจังหวัดนครสวรรค์นำโดยพันตำรวจเอกวิริยะบัณฑิตสถิตสุชาติผู้กำกับสภ.หนองปริงร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองปริงและเจ้าหน้าที่ชุดปส.ภูธรจังหวัดนครสวรรค์ทำการล่อซื้อยาบ้าในราคาเม็ดละสามสิบบาทโดยให้สายลับนัดส่งของกันบริเวณข้างโรงพักหนองปริงเมื่อถึงเวลาทางสายลับได้นัดรับของก่อนพบว่าผู้ที่นำยาบ้ามาส่งคือร้อยตำรวจตรีสุธิรัตน์อายุห้าสิบห้าปีรองสวปสภ.หนองปริงหรือเพื่อนร่วมงานสถานีตำรวจเดียวกันที่น่าตกใจคือหลังรับส่งของเสร็จสิ้นกับทางสายลับร้อยตำรวจตรีสุธิรัตน์ได้กลับเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ภายในโรงพักตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนถูกเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดแสดงตัวเข้าจับกุมคาโต๊ะทำงานคาโรงพักพร้อมแสดงหลักฐานต่างๆทั้งภาพถ่ายในขณะล่อซื้อนำตัวมาสอบสวนเพื่อทำการขยายผลและไปตรวจค้นที่ห้องพักบนแฟลตตำรวจสภ.หนองปริงและได้ของกลางยาบ้าอีกสี่สิบเม็ดจากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหาไปตรวจสารเสพติดที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ผลปรากฏว่าพบสารเสพติดนอกจากจะมีร้อยตำรวจตรีสุธิรัตน์ตกเป็นผู้ต้องหาแล้วยังมีผู้ต้องหาที่เป็นชาวบ้านอีกสามคนได้ของกลางเป็นยาบ้ารวมทั้งหมดสามร้อยสามสิบสามเม็ดเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาจำหน่ายและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งโดยผิดกฎหมายและนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ